ฟันธง เตรียมทะยาน นักวิเคราะห์ที่ทำนาย All Time High ของ Bitcoin ได้อย่างแม่นยำ ฟันธง Bitcoin เตรียมพุ่งทะยานแตะ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับ BitQuant ครับ นักเทรด cryptocurrency ชื่อดังผู้ที่สามารถทำนายราคา All Time High หรือว่าจุดสูงสุดตลอดกาลของ Bitcoin ในช่วงก่อนเหตุการณ์ halving ได้อย่างแม่นยำครับ เพิ่งออกมาเปิดเผยคาดการณ์ใหม่ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยกำลังเตรียมที่จะพุ่งทะยานไปแตะระดับ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในช่วงขาขึ้นรอบถัดไปครับ BitQuant ครับได้ออกมาตอบกลับนักเทรด cryptocurrency นะฮะชื่อดังอีกคนหนึ่งบนโซเชียลมีเดียนะครับใน X นั่นเองนะโดยเสริมว่าปัจจุบันความเคลื่อนไหวของตลาดคริปโตยังไม่แน่นอน และระบุว่านักลงทุนที่ไม่สามารถจะทำใจร่มๆนะครับแล้วก็รอให้ Bitcoin ทำตามที่คาดการไว้ได้นั้น อาจจะดีกว่าถ้าพวกเขาเหล่านั้นออกจากตลาดไปก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงความทรมานทางด้านจิตใจครับ นอกจากนี้ครับเขายังกล่าวอีกครับว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับจะมีความเจ็บปวดมากมายสำหรับผู้ที่จิตใจอ่อนแอ ซึ่งเขาหมายถึงผู้ที่มีประสบการณ์น้อยในโลกการลงทุนครับ มาดูกันต่อที่ Milky Bull Crypto ครับนักเทรดที่เป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาในครั้งนี้นะครับซึ่งเขาได้แชร์กราฟราคากับผู้ติดตามมากกว่า หกหมื่น คนบน X โดยวิเคราะห์ว่าปัจจุบันกราฟรายสัปดาห์ของ Bitcoin กำลังทำรูปแบบ Cup and Handle ครับก่อนที่เขาจะเสริมครับว่าหากราคา Bitcoin ทะลุกรอบราคาสีเหลืองไปได้ จะส่งผลให้ราคา Bitcoin พุ่งทะยานขึ้นไปตามรูปแบบกราฟที่เขาแชร์ด้านขวามือ ราคารูปแบบราคา Cup and Handle นะครับบนกราฟราคาของสินทรัพย์ เป็นหนึ่งในสัญญาณทางเทคนิคครับที่ก่อตัวเป็นรูปถ้วยตามตัวอักษร U แล้วก็ตามด้วยส่วนที่เป็นหูแก้วอยู่ด้านขวามือ หรือลักษณะโดยรวมจะคล้ายกับถ้วยจิบกาแฟ ซึ่งหลังจากเกิด pattern นี้ราคาจะมีการเคลื่อนไหวลดลงก่อนที่จะมีการพุ่งทะยานขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ pattern นี้นะครับค้นพบครั้งแรกครับโดยวิลเลียม เจ โอเนลนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคชาวอเมริกันตามข้อมูลของ Investopedia ซึ่งระบุว่า pattern นี้ถูกตีความว่าเป็นสัญญาณของตลาดกระทิงหรือว่าสภาวะขาขึ้น อีกทั้งการคาดการณ์ราคาดังกล่าวครับยังได้เกิดขึ้น ในช่วงเวลาเดียวกับที่นักวิเคราะห์คริปโตชื่อดังอีกรายหนึ่งอย่าง Rekt Capital ครับก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าราคาของ Bitcoin หลังจากการ halving นั้นได้หลุดพ้นจากโซนอันตรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ราคาของมันครับก็ได้ดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งจากแนวรับ Reaccumulation Range Low Support ครับหรือว่าหมายถึงระดับราคาต่ำสุดในช่วงของการสะสมใหม่ Rekt Capital ครับยังระบุอีกว่าในเดือนนี้และเดือนหน้าครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นสำหรับ Bitcoin แต่หากผ่านช่วงเวลาดังกล่าวไปแล้ว Bitcoin จะเข้าสู่ช่วงขาขึ้นแบบก้าวกระโดดครับ ปัจจัยที่อาจจะมีผลกับเรื่องนี้ก็คือล่าสุดครับสถาบันการเงินขนาดใหญ่กำลังทยอยเข้าสู่ตลาดคริปโตมากขึ้นนะครับโดยรัฐวิสคอนซินของสหรัฐครับเพิ่งจะกลายเป็นหน่วยงานของรัฐแห่งแรกในประเทศครับ ที่เปิดเผยว่าพวกเขาเนี่ยได้ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลชั้นนำโดยได้ซื้อหุ้นของ BlackRock นะครับเป็น BlackRock iShares Bitcoin Trust ครับหรือว่า ไอ บี ไอ ที นั่นเองจำนวน เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสอง หุ้นครับตีเป็นมูลค่าเกือบหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐเลยในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ การเคลื่อนไหวดังกล่าวครับทำให้รัฐวิสคอนซินครับเข้าร่วมกับบรรดายักษ์ใหญ่ของ Wall Street หลายรายครับรวมไปถึง เจ พี Morgan Chase แล้วก็ Wells Fargo นะครับผ่านการเปิดเผยการมี Bitcoin ด้วยการลงทุนในกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ตามการยื่นแบบฟอร์มที่มีชื่อว่า สิบสาม เอฟ นะครับพร้อมกันนี้ครับ เจ พี Morgan ก็ยังเปิดเผยครับว่าบริษัทได้ทำการลงทุนมูลค่า เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐในกองทุน ไอ บี ไอ ที ของ BlackRock บี ไอ ที บี ของ Bitwise แล้วก็ เอฟ บี ที ซี ของ Fidelity และยังมี จี บี ที ซี ของ Grayscale ด้วยนะครับในขณะที่ Wells Fargo ครับเปิดเผยว่ามีการถือครองกองทุน จี บี ที ซี มูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ครับยังมีบริษัทอื่นๆอย่าง บี เอ็น พี Paribas แล้วก็ บี เอ็น วาย Mellon ที่ได้เปิดเผยข้อมูลการลงทุนเช่นเดียวกัน แหมเรียกว่า ตบเท้ากันนะครับเข้ามาลงทุนในกองทุน อี ที เอฟ กันใหญ่โตเลยนะฮะโดยเฉพาะในนักลงทุนที่เป็นกลุ่มสถาบันอย่างในอเมริกาเองเนี่ย ในอย่างรัฐวิสคอนซินเองก็โอ้โหขยับตัวเปิดเผยขนาดนี้นั่นแปลว่า อเมริกาเองก็จะตกขบวนนะครับใน เทคโนโลยีเงินดิจิตอลแบบนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับในเมื่อ จะ control ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมมันก่อนแล้วก็พยายามจะกุมอำนาจนะฮะในตลาดนี้ให้ได้นะครับ ก็เป็นความพยายามครับของของคนที่เคยมีอำนาจอยู่แล้วนะครับกองทุนหลายๆกองทุนก็ถือว่ามีอำนาจในโลกนี้อยู่แล้วในเรื่องของของเงินทุนในการลงทุนในในในตลาดต่างๆนะครับแต่พอมี cryptocurrency มันทำให้ตลาดทุนหลายๆหลายๆแห่งเนี่ยเริ่มสะเทือนนะครับเริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเงินมันเทออกไปทางตลาดทางทางคริปโตมากนักนะครับสุดท้ายแล้ว พออเมริกาเริ่มสยายปีกใช่ไหมครับเริ่ม แผ่อำนาจเข้ามาครอบงำเรียกง่ายว่าครอบงำ cryptocurrency เหมือนอย่างที่ Binance เองก็โดนปัญหานี้นะครับ ก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วตอนนี้เกิดกองทุน อี ที เอฟ นะฮะเกิดการเข้ามาลงทุนของกองทุนสถาบัน และนี่คือสัญญาณนะครับของการที่ กำลังจะบอกเราครับว่าในเมื่อนักทุนสถาบันเข้ามาแล้วนะฮะกลุ่มอำนาจเก่าก็เริ่มเข้ามาแล้วในเทคโนโลยีใหม่อย่างเงินดิจิทัล ประชาชนทั่วไปจะไม่กระโดดเข้ามาก็คงจะแปลกประหลาด ถ้าเราไม่เกาะขบวนนี้ไปด้วยถ้าเราไม่มีเอาไว้บ้างถ้าเราไม่สนใจเลยวันหนึ่งครับเราจะกลายเป็นเพียงแค่ผู้ใช้ระดับหางแถวปลายแถวที่อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรมากนักนอกจากการได้มาและจ่ายออกไปไม่ใช่การเก็งกำไรเพื่ออนาคตเลยแม้แต่น้อย นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณศึกษาเรื่องของคริปโตมานานๆเนี่ย คุณจะฟังสิ่งที่ผมอธิบายไปเนี่ยแล้วพอจะเข้าใจและเห็นภาพนะครับว่าโลกนี้มันมีการปรับเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะครับเรื่องของ หน้าต่างนะฮะ วิวัฒนาการทางการเงินอ่าขออภัยนะฮะ หน้าต่างวิวัฒนาการทางการเงินมันมีการเปลี่ยนกันนะทุกๆหลักร้อยปีอยู่แล้วโดยประมาณนะครับ ดังนั้นยุคจากนี้ยุคที่ เอ ไอ กำลังเฟื่องฟูยุคที่ cryptocurrency ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายมากขึ้น เป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าเราจะทำตัวเหมือนมนุษย์ยุคหินที่ไม่สนใจการเปลี่ยนแปลงและเทคโนโลยีในยุคนี้ นั้นฝากไว้นะครับใครที่มองว่า cryptocurrency หรือข่าวเรื่องของ Bitcoin เป็นเรื่องไร้สาระ คิดสมัยนะครับแล้วลองหันมาศึกษามันอย่างเต็มที่ดูก็แล้วกันนะครับผม ยังไงถ้าคิดว่ารายการนี้เป็นรายการที่ฟังแล้วค่อนข้างย่อยง่ายฟังแล้วเข้าใจได้ไม่ยากก็ติดตามกันได้ครับกับ BitcoinCrazy นะครับบ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin นะฮะเจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่ช่องนี้ครับ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกครับเพราะทุกที่มีคนไทยเราอยากให้คนไทยได้รับรู้ข่าวสารเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ support กันได้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆด้วยและเติมกำลังใจให้ผมผ่านทาง True Money Wallet นะครับผมถ้าเห็นปุ่มจอยใต้คลิปสามารถกดได้เป็นสมาชิกแบบรายเดือนแต่ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรก็ True Money Wallet นะครับผม ส่วนใครที่อยากจะเทรด cryptocurrency อยากจะซื้อนะเหรียญ Bitcoin นะครับแต่ไม่มี Wallet ไว้เก็บหรือว่าไม่เคยใช้บริการเลยหรืออาจจะมีอยู่แล้วแต่อยากจะเพิ่มผู้ให้บริการผมแนะนำ Bybit นะครับ Bybit คือหนึ่งในห้าผู้ให้บริการซื้อขาย cryptocurrency ที่ถือว่าฮิตที่สุดตอนนี้นะหนึ่งในห้าของโลกเลยนะครับปลอดภัยมีหลากหลายผลิตภัณฑ์มีเหรียญเยอะแล้วก็เหรียญคับของ Bitkub ก็อยู่ในกระดานนี้ด้วยเช่นกันนะครับคุณอยากได้ reward ไหมอยากได้ส่วนลดไหมในค่าธรรมเนียมสมัครใต้ ลิงก์นะลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพอดูคลิปจบปุ๊บเลื่อนลงไปใต้คลิปแล้วก็จะเห็นลิงก์ใช่ไหมคุณก็กดเลยนะฮะสมัครได้เลยรับรองว่าคุณจะได้สิทธิ์ต่างๆมากมายเลยนะครับจากทาง Bybit นะครับผมวันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ